ต้องโดนทรายใช่ไหม
ต้องโดน ห้ามแตะห้ามแตะทรายห้ามแตะห้ามวางให้แตะแต่ตีให้โดนทราย เอออย่างเงี้ยนี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสุดยอด เออเอาใหม่ดิตี ขยับตีไปดิเออเอาลูกลอยๆก่อนอย่าเพิ่งจม อย่าไปแตะทรายอย่าแตะทรายดิ เออเอาขึ้นสูงหน่อยแล้วตีให้โดนทราย เออเออหักขึ้นไป แฮะมันโดนลูกอย่า กดเลยนะโอเคนะ
ฮะ ครับ
โอเคไอ้พวกดูการตีทราย
อืม
เอาลูกไว้กลางขาถูกไหมครับขยี้เท้า
ครับ
ยืนกว้างกว่าไหล่เพื่อสร้างฐาน
ครับผม
สองเราจะได้รู้ว่าทรายตื้นทรายหนา
ครับ
ถ้าทรายหนาเราก็ตีแรงหน่อยทรายตื้นตีเบา
ครับ ครับผม
แต่จุดหลักก็หมายความว่าสุดปุ๊บนะอย่าให้โดนอย่าวางในทราย
ครับ
สวิงลมได้ นะครับแต่ตอนนี้โปรจะจำลองว่าให้โดนทราย
ครับ อืม
ขึ้นปุ๊บตีไปลงอย่างนี้ครับขึ้นแล้วก็ ปุ้มแล้วส่งขึ้นไปเห็นไหม
อืม
ไปในทำนองนี้เอาใหม่ ตีให้โดนทรายครับ โดยการว่าไม่ใช่อย่างนี้
ครับ
นะข้อขึ้นมาเห็นไหมแล้วตี ส่งไปให้โดนทรายเอาแล้วนะ
อ่ะ
แล้วตีส่งเนี่ยดูนะลูกไปสวยๆ ดู นะ มองมันเหมือนง่ายเนาะ
ฮะ
โอเคเรามาฝึกกันไป